ชัดเจน พลอย เฌอมาลย์ เปิดใจหลังโดนโยงนอกใจ พร้อมเปิดนิสัย คลอดีน จากกรณีก่อนหน้านี้กระแสดราม่าพลอยเฌอมาลย์และคลอดีน เครก ที่ก่อนหน้านี้ทางด้านคลอดีนได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องความรักและการนอกใจทำให้คนโยงว่าเป็นพลอยเฌอมาลย์ โดยล่าสุดพลอยเฌอมาลย์ได้ออกมาเปิดใจว่าตอนคบกันน้องเป็นคนขี้อาย มีโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบออกสื่อ เวลาพลอยจะลงรูปบางทีก็ขอให้ลบ ซึ่งพลอยก็เข้าใจตอนเลิกกัน เรื่องคลอดีนออกรายการเห็นก็ช็อก เพราะน้องเป็นคนบอกว่าไม่อยากออกสื่อ ไม่อยากอยู่วงการบันเทิง โทรไปถามก้อย ก้อยบอกเคยติดต่อไปนานแล้ว น้องเขาไม่พร้อม แล้ววันหนึ่งน้องก็โทรมาบอกพร้อมแล้ว ที่จะออกมาพูดเลยขอมาออกรายการ มันเลยเป็นกระแสว่าสิ่งที่เขาพูดมันหมายถึงเรา ส่วนที่พลอยเฌอมาลย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางไอจี ก็ไม่คิดจะฟาดน้อง แต่ก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองบ้าง ส่วนทางด้านคลอดีนให้เพื่อนโทรมาขอโทษพลอย คลอดีนขอโทษนะ ถ้ามันทำให้พี่พลอยเสียใจ และทำให้โดนตีความเป็นคนนอกใจ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากเว็บไซต์สยามนิว ดอท คอม ขอบคุณครับ